เราก็จะมาสอนทำประตูเซเว่นกันนะครับ
ถ้ามันตายจะเห็นทุกวันไหมเห็น
แบบนี้
ดูลูกก็ได้
เดินไป แล้วก็เปิดเปิดนะ
ถ้าไม่มีลูกอ่ะ ไม่มีลูก
อะไรประมาณนี้นะฮะ
ถ้าในโลกนี้
หมาหมาหมาแถวบ้านไม่มีเยอะ
ถ้าในโลกนี้ไม่มีหมาล่ะ
อุปกรณ์อย่างแรกคือ
ก็ไม่มีหมาก็ต้องไม่รู้จักหมาสิเพราะไม่มีหมาก็ตั้งแต่แรก
บล็อกอะไรก็ได้หนึ่งอัน
ว้า
แล้วก็
ย
ที่เป็นฮุก
แบบสมมติหมามีแค่วันเดียวอ่ะ
สติง แล้วก็ประตูเหล็ก
มา
แล้วก็
ตัวละสี่บาท
redstone repeater
สี่พัน
โอ้
อะไรอ่ะ
ก่อนอื่น วางอันนี้
ตัวละ
มันคือตัวน้อยตัวคาเฟ่อะ
แล้วก็วางอันนี้
อันไหนตัวละสี่พัน
วางอันนี้ นี่นี่
ที่ตามด
ไม่เท่า มันใหญ่กว่าที่ตามดอีกนะพวกมดได้ต้องเป็นพันตัว
เป็นล้าน
โอ้ยจับจังนี้
ที่ไหน
นี่ ไม่พนันงานเกษตรเหรอ
แบบไม่
มดก็จะแพง
ได้
น่าจะตัวละแปดสิบ
ถ้ามันอะไร
พวกกูถ่ายอยู่บ้านนี่
พันพันชีบอกว่าเฮ้ยสี่พันนี่มันถูกมากเลยนะ พี่พี่ก็ซื้ออันนั้นดิตัวละแปดสิบเรียกว่าอะไร หนูแฮมสเตอร์ตัวละแปดสิบ
โอ้
โอ๊ยซื้อหมดแล้วหรอก
พี่เราไม่ชอบให้
แกจะซื้อหนูแฮมสเตอร์เขาไม่ได้ซื้อหนูแฮมสเตอร์
น่ารักจะตายไป
ถ้าเรื่องนะสั่งทุกอย่างพี่อยาก
เดินอย่าลืมค่ะไม่บอก
ไปซื้อ
ไปล้างอ่างปลา หนูซื้อแฮมสเตอร์สองตัว
กลับมาตอน
มือไม่เหนียว
ไอ้ต้นก็ไอ้ตูนไอ้ต้นก็ซื้อสองตัว
เยอะไหม
สาม
บ้าน สามไม่ตอนแรกซื้อสองแล้วแมวก็กินไม่ใช่หรอ มันก็เหลือสองสิ
พ่อบอกว่าพ่อจะ พ่อจะทำตัวใหญ่ให้
แม่เอาอะไรไปกินให้ แล้วแล้วจะมาอวด ใช่
มึงกินแบบ
แม่กินหนูทำไม
แม่หนูยังเรียกว่า
มึงกินหน่วยแฮมสเตอร์
มันเอาไว้ข้างนอก
<laughs> เอาจริงเหรอ
ไม่รักษาให้ดีเสียดาย
หายไปแล้วสองตัว
ใครชอบลิงบ้าง
ฮะ
มันเลยเหลืออยู่ทั้งหมดสามตัว
หนูหนูชอบ ตัวเดียวเดียวได้ชอบตัวเดียวเดียวได้
กลัวนะถ้าเลือกได้พี่จะอยากเลี้ยง
ตอนนี้มันมีเพื่อนแล้ว
ไอ้พันธุ์ที่มันตัวเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
น่ารัก
พี่ก็ตั้งชื่อว่ากะปิในช่องเจ็ดหรือเปล่า มันมีหนังอ่ะชื่อว่ากะปิ แข่งกันเรียนเลย พี่ก็ไปสกลสิพี่จะเจออยู่แถวถนน
โอ้ บ้านเกิดมันสกุล
ใช่ บ้านพ่อ
แอบดูอ่ะดิ น้าโอไปขโมยมาให้หน่อยนะตอน
จริง
เอาตัวเล็ก
ก็รู้
อยู่สกลน่ะหนูไปบ่อย
คนลุกเลยคนลุกคนลุก
บ้านเกิดแม่หนู
ใครอยากเรียนเดอร์
ใช่เหรอ
พ่อจะมากินหมา
ใช่อยู่สกลกินหมากันตั้งเยอะ
แล้วมันก็จับหมาต่อกินหมา
แต่มันเร็วเกิน
หนูมี
เราก็ต้อง
หนู
กินลิง
หนูมีเบอร์ของลิง
ลิง
ไม่มี
redstone repeater
ลิงลิงน่ารักด้วย
ต้องกูส่ง
เบอร์ของเจ้าของแต่ก่อนเนอะโกสุมเขา
ก็ได้
ขนไม่ลุกเลยเมื่อกี้
เคยไป วันนี้หนูชอบตัวนี้สีม่วง
ปู่กับย่าเขากลัว
คือขนลุกไปปั้น
มาขวนหน้า
คนลุก
พี่หยกจะชอบลิง
เลย คนก็ลุกเมื่อกี้แล้วก็ลุกด้วย
ไอ้เงียบก่อน
ป้านี่ทำไมมาขายร้านนี้แล้ววะ
ไส้กรอก
เดี๋ยว
ไส้กรอก
ไปโดนนะ
ไป
เร็วมากใช่ไหม
เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายรูปกับโดนัท ไส้กรอกพี่ตายรูปลิงอยู่กลางถนน
อุ้ย
มันจะอยู่บนเขา ไม่มันจะออกมาหากินมันจะอยู่บนต้นไม้มันจะออกมาตรงถนนอ่ะ ถ้ามัน
มันก็โดนรถชนตายแต่พอออกมาข้างถนนเห็นป่ะ
ไม่มันจะออกมาตรงถนนแต่ก่อนอ่ะ มันออกมาไม่ชนเลยรถจะบีบแต่แล้วมันก็ไม่แล้วมันก็จะหลบ
แล้วแม่งก็จะโดนขี้แตกใจ
หนูชอบลิง
เอาอาหารไปล่อมัน
เราไม่เป็นนะเนี่ย
เอาอาหารเอาเอากล้วยอ่ะ
เออ
มาวางจะ
หนูเอาแตงโมไปให้ไม่กินเฉย
แตก
พ่อกับแม่กินแทน กินอยู่ตรงกลางถนนนั่นแหละ ให้แล้วมันไม่กิน
กลางหรือข้าง
กลางถนน
บ้าไม่เชื่อหรอก
เดี๋ยวนี้
รถชนตายแล้วไหมล่ะ
ข้างถนน
อะไรไม่รู้
ตรงกลางถนน
พี่ยังไม่ได้ไปดู
ดูไม้พาย ไม้พายก็ไปก็ให้พ่อแม่ไปไปต่อให้ไงไม้ เอาไม้มาพายพี่จะเป็นพี่จะขี่เรือเหรอ
ทำครับ
ไม้พายไม้พายไม้พายเรือ
อ๋อพลาสติกแม็ก
ไม้พายเรือ
ร้องตามร้องไม่เป็นนะ
รู้แล้วพลาสติกอ่ะ ไม่มีพลาสติกพี่ก็พลาสติกของบ้านพี่ถ้าพี่มีพลาสติกอะไรช้อนพลาสติกพี่ก็
โอ้ย
พี่ก็เอาไปต้มให้มันละลายแล้วพี่ก็เอามาประดิษฐ์
ทำได้ไหมมึงบอก
เอาไปทำได้ก็หาแป้งแป้งพิมพ์มาแล้วก็เอามาใส่แล้วก็แกะออก
มันไม่ต้องแบบเอาอุปกรณ์มาเอาแค่
น้องเป็นพลาสติก
เออ
กับแป้นพิมพ์รูปไม้พาย
อ้าว ได้เนี่ยแหละแบลมากเลย
แป้นพิมพ์รูปหัวใจ ไม้พายรูปหัวใจอ่ะ
แล้วคนยังไง
ก็คน
แล้วจับตรงนี้คนเหรอ ก็อันนี้ไม้พายก็
มันก็เป็นรูปหัวใจ ตรงด้านล่างมัน
เอาตรงนี้เอาเดี๋ยวนะ กำลังโล้ยังมัน เมื่อเช้าได้ยินเรื่องว่าเช้านี้ โอ้ยไม่ชอบมากเลย
เพลงนี้หนูฟังแล้วทำนาน
เอาลิงมา
โน
ไม่เป็นเพลงเก่าแล้วมากแต่ก็ดัง
พี่ปื้มเป็นบ้าเหรอ
ร้องตามร้องไม่เป็นค่ะ
แต่พี่ว่าลิงมันแสนนี้นะ
ร้องร้องทำปากเฉยๆว่าเองร้อง
เออทำทำทำปากให้เฉย มันท่านเลี้ยงลิง
เลี้ยงลิงหรือเปล่า
ไม่
ก็ไม่รู้ดูว่างนะ
บ้านใครเลี้ยงลิง
ไม่ว่างแล้วบ้านพี่นี่แหละแต่พี่จะเลี้ยง
เออ
ตัดนักร้อง
เลี้ยงหน่อยนะ
ตัวอะไรนะ
เดี๋ยวจะเลี้ยงให้ดู
แล้วไหนลิงอ่ะที่พี่จะเลี้ยง
เดี๋ยว พี่เลี้ยงลิงให้ดูนะ
โอ๊ยเจ็บ เจ็บ นี่